นี่นะครับเรียบร้อยครับผมนะครับ
เบิ่งของตรวจเบิ่งของนะครบบ่
ตรง เออ
รถจอดได้มันติด
เออไปแล้วนะครับเรียบร้อย เออ
เปิดกระจกแล่นเอาบ่
ไปคนละทางมัน
เอ้ยมันกลับรถซื่อ
โอ้บอก
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์พี่น้องครับ มา ไทยพี่น้องได้เบิ่ง รถกระบะคันนี้ที่เคยไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ พอดี พี่เพิ่น เมาไปใส่ พี่อยู่ใส่นะ
อยู่
อยู่กระสัง อยู่กระสังนะครับ กระสังอยู่ใส่ปะ อ๋อเลยสุรินทร์ก่อนถึงบุรีรัมย์
อ่าใช่
ใช่ไหม มาจากกระสังพี่น้องครับ พี่ดูด้วยไอ ผมเขียนถูกไหม อันนี้เป็น
ว่าจะบอกว่า ไม่ต้องขีดคว่ำมาด้านนี้ให้ตรงนี้เพราะว่าบางทีแต่มันไม่
อ๋อ ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่โอเค
ได้อยู่
น่าจะได้นะผม
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาก็โทรหากันส่งเพราะว่า
เดี๋ยวโทรหาผมก็ได้
บางทีขีดอย่างเงี้ยเราส่งบางทีเขาไม่ค่อย
ได้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นมอบอำนาจ
ไอ
ถูกไหมครับอันนี้โอน
ในเล่มโอ้ในเล่มลงชื่อตัวเอง
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้โอนได้เลย ครับ
เดี๋ยวเซ็นตัวนี้ผมอีกใบหนึ่งผมดู
ได้ นี่นะครับ บอครับ นี่นะครับมาไทยพี่น้องในเบิ้งนะครับ กระบะ ไม่ตีกนะครับผม อ้ายเพิ่นมาจากกระสังนะครับ โอ้ นี่นะครับ มาจากกระสัง
จะเซ็น
เซ็นตรงไหนบ้าง
ตัวนี้ให้มันครบสองใบ
ผู้ โอนกับ
กับมอบอำนาจ
ผู้มอบอำนาจ
ผมให้มันเป็นสองใบครับผมเพราะว่าในเล่มของพี่มันเป็นชื่อพี่อย่างนั้นไงเดี๋ยวมันชื่อมันไม่ตรงกัน
แค่นี้นะ โอเค อ๋อ โอเค ยายมีปากกาป่ะ เอาปากกาด้วย บันทึกกล้องนะ ถือกล้องนะ เส้น
ต้องถือไปไหนไหมนั่งตรงนี้นะ อ้าว <laughs> งู
พี่มีปากกามั้ย
ไม่มีเลยครับ
อันนี้เพิ่นบอกป่า
เออเฮือนนี่เบิดเฮือนบ่มีบ่วะ โอ้
เจ้าของคือบ่เตรียม
เขาเพิ่งเอาออกเมื่อกี้นี้
มองเขาขายเลขเห็นหลายหลาย
เนาะ
มองเขาขายเลขหลาย
รถคันนี้เฮ็ดขายหรือเฮ็ดใส่นี่
ขาย
บ่อู้คือเท่แท้
สร้างนี่เพราะใครได้ใส่ปากกา มีแต่ใส่ ดำมือมันดำ
อยู่ในกระเป๋าข่อยน่ะ
มาเออเนี่ยพอโตเต็มอยู่ปากกา
เจ้าเสข่อยเฮ็ดจังได๋
เลขเต็มอยู่ มันสิเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นตั้งไว้ นี่เพิ่นตั้งไว้
ถูกไหมพี่ ครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ เส้นเอกสารในเพิ่นนะครับ ตอนนี้กำลังปั่น นะครับ พี่ออกมากี่โมงเนี่ย
ประมาณตอน4 โมง4 โมง
อ๋อ
และกินข้าวที่4 โมง
<laughs>
มีน้ำเปล่านี่ไอ้ตัวนี้มันใช้ได้ไหม
ก็มัน อันนี้ใช้ได้พี่แต่ว่า เหมือนมันรั่วหรือเปล่าผมไม่ได้ใช้ไงผม อันนี้มันเป็นน้ำฉีดกระจกอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
หม้อน้ำมันอยู่ตรงนั้นครับ
แอร์ใช้ได้เนาะ
แอร์เนี่ยดูดมีลมครับมีลมแต่ว่า ผมไม่ได้เติมมันก็ไม่น่าจะเย็นแต่ว่าลมพี่ลองเปิดด้วย เครื่องเป็นไงพี่
ใช้ได้
ถามความรู้สึก
ไม่ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงขี่ไงเพราะวันนั้นมันมาแค่นั้นเฉยแต่คาร์ดเคิร์ดอะไรอันนี้เนาะ
นะ อ๋อ อืม
เกียร์เกอร์ชิดเนาะ
ใช่ครับ เครื่องผมว่าโอเคอยู่นะเครื่อง
อันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะ
เออ
ไอ้เล่นออมบาง
แล้วแต่เพิ่นแล้ววะ นี่นะครับพี่น้องครับ
ไม่มีน้ำ
นี่นะครับพี่น้องครับ
สองมันเริ่มกิน
อ้ายเพิ่นมาแต่สังขะครับ โอ้ยเท่าที่คุยเหรอพี่เอาจริง
สองรอบอ่ะโอ้โห
แบบนี้
สองรอบแล้ว นี่มาเลยนะดิเนาะ
ไม่ โอ้ยเท่าที่คุยแหละพี่เท่าที่คุยแหละ
1,000ผมขอ500วันนั้นมาเนาะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
อันนี้นับดูก่อน
แล้วก็แกให้เอาไอ้รถไม้มาให้ส่งให้แก
ได้
อันนี้เขาจะเอารถไอ้อันนี้มาส่งแลกข้าว ไอ้รถเขาเรียกรถอะไรสาลี่
อ๋อ
เดี๋ยวคอยมันต้องรอหน้าเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ยังไม่มีข้าวนะอีกประมาณ
นี่นะครับเรียบร้อยครับผมนะครับ
เบิ่งของก่อนเบิ่งของนะครบว่า
เออ
ให้เจิมรถจอดได้มันติด
เออไปแล้วนะครับเรียบร้อยเออ
เปิดกระจกแล่นเอาบ่
ไปคนละทางมัน
เอ้ยมันกลับรถซื่อ
โอ้บอก
โอ้ยมันดีเลยเนาะ
ของบ่คือย่าวะ
พวน
หวานเสียง
สาวว่าโอ้แลนดีไว้นะสาวนั่งไว้นั่งแลนดีไว้คนว่า
พวนไปละเอาครับพี่น้องครับนะครับผมเป็นมาจากกระสังแล้วครับมาเอาไปใส่ต่อนะครับผมปล่อยต่อปล่อยต่อพี่น้องครับนะครับ
อู้ออกกินในฝีมือดิคุณว่า
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เด้อพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวผม
สร้างอยู่
อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งในแย่งเรื่อยๆนะครับผมนะครับ
เบิ่งมาสุบบอก
นี่นะครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เบิ่งมาสุบหมอ